คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะครับต้องบอกข่าวดีนะครับเพราะว่าคุณคือราศีที่ดวงดีรอบด้านนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ตามนะครับเอาเรื่องเงินก่อนเลยนะครับกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่น่าจะมาแรงสุดในเรื่องของโชคลาภในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าขอสัก16 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับจังหวะดวงดาวโชคลาภเนี่ยจะมีเข้ามาเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้เข้ามานะครับการเสี่ยงโชคจะทำให้เกิดกำไรเกิดผลตอบแทนที่ดีนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎแล้วมีเรื่องติดขัดทางด้านการเงินอยู่เนี่ยเชื่อว่ากลางเดือนพฤษภาไปแล้วนะครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายมีโอกาสได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันนะครับคุณจะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาในเรื่องงานที่มีปัญหานะครับก็จะคลี่คลายพบกับแสงสว่างพบกับทางออกที่ดีนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะมีหุ้นส่วนมี partner ที่คิดว่าไอ้คนนี้เขาไม่คิดจะมาร่วมงานกับเรามาก่อนอะไรแบบนี้นะครับอยู่ดีก็จะมีเข้ามาหรือได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามานะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับทำให้การงานเนี่ยมีความสำเร็จมีความราบรื่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าดวงดาวเนี่ยสุขสว่างสดใสนะครับทำให้คนที่ยังเป็นโสดอยู่มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับบางคนที่อาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะมาชอบมาอะไรเราเนี่ยลองดูนะครับราศีกรกฎเป็นราศีที่มีเซอร์ไพรส์ที่ดีในเรื่องของความรักอาจจะแบบสละโสดแบบปุ๊บปั๊บเลยทีเดียวนะครับหรือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วคู่ครองก็จะช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นทั้งคู่ที่ดีให้กับเรานะครับทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าที่มากยิ่งขึ้นเลยครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถ้าในเชิงของการทำงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุณเป็นราศีที่การงานเนี่ยมีความคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับอันนี้จะดีมากนะครับถ้าหากคุณเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจนะครับสินค้าคุณเนี่ยจะขายดีแบบเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวนะครับหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกนำเข้างานทางด้านต่างประเทศนะครับก็จะส่งผลดีเป็นอย่างมากนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าดวงดาวที่ดีแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าราศีสิงห์เนี่ยจะนั่งนั่งนอนนอนสบายๆนะครับคืองานมันก็ยุ่งมากเช่นเดียวกันนะครับมีหลายเรื่องต้องเคลียร์หลายเรื่องต้องทำต้องรับผิดชอบต้องจัดตารางงานต่างๆให้ลงตัวนะครับแต่ถ้าเกิดมองในเชิงภาพรวมหรือว่าผลลัพธ์แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับในเรื่องการทำงานของคุณนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็เรียกว่าปัญหาต่างๆในเชิงของความวุ่นวายปัญหาหนี้สินทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้อย่างลงตัวครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะไปเน้นเรื่องโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยมันเหมือนกับมีความติดขัดเหมือนจะได้จะได้แต่มันยังไม่ได้ นะครับมันจะเหมาะสำหรับการแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินในอดีตซะมากกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องเตือนราศีสิงห์ก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับคุณเป็นราศีที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับบางคนอาจจะข้อเท้าพลิกบางคนปวดหลังอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นครับก็คงต้องฝากเตือนเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีดวงดาวแห่งความขัดแย้งเข้ามานะครับบางครั้งเรื่องมันไม่เป็นเรื่องนะครับพูดผิดหูนิดเดียวเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เข้ามาดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนแล้วให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องของคำพูดนะครับอะไรที่เก็บไว้ในใจได้เก็บไว้ก่อนนะครับให้มันพ้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับทุกอย่างก็จะคลี่คลายมากขึ้นนะครับหรือคนที่ยังโสดก็ดูนิดนึงนะครับเพราะคุณอาจจะเจอกับความรักที่มีความแตกต่างกันนะครับคนละวัยกันอายุห่างกันเยอะอะไรแบบนี้นะครับก็คงต้องอาศัยในเรื่องของการเรียนรู้ศึกษาดูใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันให้มากยิ่งขึ้นครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ชาวราศีกันย์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะครับดวงดาวการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีพลังนะครับโอกาสได้เงินก้อนนะครับมีเข้ามาให้ลุ้นนะครับถ้าหากคุณกำลังรอเงินบางอย่างอยู่นะครับเงินส่วนแบ่งเงินคอมมิชชั่นนะครับจะขายที่ขายทางขายอะไรก็ตามนะครับมีลุ้นที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามารวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับก็มีเข้ามาด้วยนะครับราศีกันย์เนี่ยอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลได้โชคอะไรเข้ามานะครับแต่ว่าฝากเตือนนิดนึงคือเดือนนี้ดวงดาวสำหรับราศีกันย์เนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของทุกขลาภนะครับบางคนมีโชคปุ๊บอ้าวเจ็บป่วยไม่สบายนะครับมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเดือนนี้ถ้าหากคุณได้เงินได้โชคต้องรีบเอาไปบริจาคไปทำบุญเป็นการแก้เคล็ดนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีโอกาสนะครับลองไปบริจาคเลือดนะครับถ้าร่างกายคุณพร้อมนะครับก็เรียกว่าได้แก้เคล็ดด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะไม่พร้อมนะครับก็ไปทำบุญพวกโรงพยาบาลบริจาคโลงศพอะไรแบบนี้นะครับก็จะส่งผลดีนะครับในขณะที่เรื่องการทำงานเนี่ยนะครับถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับราศีกันย์เนี่ยชื่อเสียงความก้าวหน้าการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายถ้าคุณรอคำตอบเหล่านี้อยู่นะครับช่วงเดือนพฤษภากลางเดือนไปแล้วจังหวะดวงดาวจะมีข่าวดีแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับข่าวดีที่เข้ามาเนี่ยมันดีแบบแซงหน้าแซงตาคนอื่นนะครับดังนั้นราศีกันย์เนี่ยเดือนนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องดราม่านะครับเรื่องการถูกใส่ร้ายนะครับถูกคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีถูกคนอิจฉากลั่นแกล้งนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับเดือนนี้ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับใครที่ยังโสดอยู่ก็อย่าเพิ่งไปรีบนะครับดวงเนี่ยให้ไปรุ่งในเรื่องของการทำงานดีกว่านะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอย่างที่ย้ำนะครับว่าดวงดาวมันแรงนะครับโอกาสที่จะ ปะทะคารมกันนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นหรือถ้าจะให้ดีนะครับเดือนนี้ถ้ามีเวลาก็พาแฟนคุณไปไหว้พระไปทำบุญเปลี่ยนบรรยากาศเดินทางด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะช่วยลดความแรงของดวงดาวในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ